สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิพาน้องน้ำขิงไปยามย่าพี่น้องเอ้ย ไปหาน้องสายป่านเพิ่นจมหาน้องสายป่านอยากเมื่อบ้านอยากเมื่อหมานหลายมื้อแล้วแต่บ่ได้พาเพิ่นไปเนาะ
เมื่อบ่ลูก ฮะ
นี่
เมื่อบ่หาน้องสายป่าน
อ่ะ สบายดีป่าลุงกันติ
โอ
อื้
คันบอกว่าไปหาน้องสายป่านแล้วสิบ่สบายดีเนาะ
ม เพิ่นจมมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยอยากมาอยากอยากเมื่อบ้านแต่บ่ได้พาเพิ่นเมื่อมื้อนี้ก็ได้เธอ
เอาสิ
ว่างแน่เนาะก็เลยสิเมื่อซะ
ได้ชุดไปฝากน้องสายป่านชุดหนึ่ง
<laughs> ซื้อชุดใหม่แล้วนี่ ซื้อชุดไปฝากให้เพิ่น แล้วก็มี
ก็ได้กุ้งไปเฮ็ดกินพร้อมปะ
เอากุ้งเนาะมาดอนซื้อกุ้ง
เออระวังมันถือดุก็เออค่ะ
กุ้งมาได้เช โลหนึ่ง
ปะ
ไป
ทำละ
แล้วไป เดินทางเลยเนาะ เพิ่นแห้งปวดได้พวกน้องน้ำคิง
ม่วนคิดอยากเมื่อลายมือนะ ของเพิ่นอันนั้นบ่มีหมู่เขาบ่ตีดอก
จม ในเด้ออยู่
หมู่นี่ก็บ่มีหมู่อีก
เพิ่นบ่มีหมู่เพิ่น
เด่นผู้เดียว
ไป ไปไป
โดยปะ เอาหมวกก่อน
เธอสิไปหาไผ หาไผ ฮะ
ม่วนเป็นม่วนแหละ โอ้ยม่วนไว้ก่อนเลย
มีบ่ สิบ่มีเอาเอา ว่า ว่าคืออันตรายกว่า
อ่า
ขัวหันพ่อมั่งแล้วขัว <laughs> โอ้ยตายแล้ว
อันนั้น
จะชิบกล้าขามเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
เฮ้ยตายแล้วบัดนี้
ขัว
มันเงือ
เอ็ดเฮ็ด
ไปแล้วบัดนี้
โยด
ไปดิ
ลงไปนี่
เอา
อาลูกที่ลูก
เฮ้ยเอาหนูมามา
บ่ยอมลูก
ไป
บ่มีอีพี่ละ
ไปดูไปหา
ไอ้น้อง
เด้นิวอยู่
เนี่ยไอ้นี่
น้องปาน
เด้น้องอยู่
คันเดปาน
อ้าว
เออ
เดี๋ยวสิไปหาไผ
เปลี่ยนได้ไหม
จะไปหาไผ
อ้าว บัด
ไป
บัดตอนสิมายังกันนั้นม่วนฮิหักฮิหักอยู่
อ่ะ
กินว่าขนมมาให้น้องนะ
กินบ่ขนมมาขนมมา
กินมาขนม เอออยู่กับพันนะอยู่กับพ่อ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 ก็บ่ไป
โอ้ยถ้าแม่นโทษนะเฮ้ยเอาหนึ่งเอาแม่น
เออ
คือมัน
โทษ
บ่อยาก
สิยิ้มงามในบัดนี้
ปานนั้นเนี่ยจมอยากมาบ้านจมอยากมาบ้านอยู่
บ่อยากอันนั้น บ่อยากม่วนโตปานใดแต่ก็อยากมา
มันไข่นะ
นั่นแหละ
โอ้ย
นั่นแหละ
แม่นหันได้ในขี้สีหมหม
แน่เจ็ด
อืมเห็นบ่ไอ้นิว
เอออยู่น้ำคิงน้ำคิง
เห็นบ่
แต่อยากมาเอาบ่ดอกบ่
กินบ่ กินบ่เนาะไอ้นี่
กินเบื้องในติกินขนมน้ำอ่ะ อ่ะ
ผมไปหอมน้องไปหอมน้องใช้ป่านไป
อื
เอาหอมน้องวะ
ม
มานั่งอยู่พี่
พี่ไปนั่งผู้ไปนั่งนะ
เห็นบ่นี่
แน่
พี่
น้องเส้นหมู
เอาไหมเอาไหม
ให้ละให้ให้น้ำขิงไหมลูก
เอาให้น้ำพริกไหม ขนม
มานั่งอยู่เออมานั่งอยู่พี่
ดื้อดื้อบ่ได้มาโดน ยังอยากจองแม่ไว้
เอาเบาบานๆแม่ตีบ่ะ เบาบานๆแม่ตี
โอ้ยผู้นั้นก็เหล่าเหล่าอยู่ สักพักใจเย็นต้องใจเย็นต้องอดอีกน้อยหนึง
อืม
อดอีกน้อยหนึงก็ใจเย็น
เฮ้
ไปเนาะสบายดีป่ะลูกเลยลูกสบายดี
อิหยังคือมีแต่พวกเสียงหน่อยๆ
ไปให้น้ำคิงไป
เออ
ให้น้ำคิงไปลูกไปให้น้ำคิงไงไป
แต่พวกเสียงบาด
เอาน้ำคิงให้น้ำคิงมา
ให้น้ำขิงให้ดู
โอเคสบายดี
ใจหันใจผืด
เอา
มือดีดะ
ดีละ
เอา
อ้าวของเพิ่นเคินแม่
เคินเลย
อังเพิ่นบ่อยากให้แม่เว้านะ
จานเคินเลยนี่ สิไปหาไผบ่าเฮ้ยอะอยู่พี่เฮ้ย
มีไผได้อยู่เฮือนเด้อ
คนนะครับไปใส่ไทยหน้าป่ะ
เขาลงไทยหน้า
เดี๋ยวจะนำไปเบิ่งคนนะไทยหน้าก่อน
โอ้ยเหยียบคนใช่เลยเนาะเอาแน่ลูกเอาแน่
โอ้ยจะมาสาดเหยียบหัวนะฮะ น้ำขิงอันนี้หันละ
เอาเอาเอาไอ้นี่มา
เอาแม่ เอาแม่
เอาเลยขนม
อันนี้เอาหายกับบ่กิน
แก้มเป็นอีหยังแก้มไข่บ่ฮะ
เบิ่งกันนะ เบิ่งเพิ่นอันนั้นเปิดคือ
เบื้องนั่นฮะ
ใส่
จ้า
มันหา
คือโตดเบื้องนี่เฮ้ยนะโตดแน่น้อยหนึ่ง
ใจมันสิได้คาย
แกะมันโดดจังสัน
หากบ่ได้ไปใส่นะ กินได้บ่จ้าแกะไม่ได้ออก
ติบข้าวใหญ่อะไรได้ว่าติบข้าวใหญ่
แทนแทนแทน
แต่แต่แต่โอ้โห
อืม
เนี่ย ไหนเบิ่งตัวนี้นี่
อืม
ไอ้
มากับแสนหนึ่ง
เส้นปลาย
อย่างแสนปลาย
ประมาณสามร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเบิดมือ
ชุดงาน ชุดงานให้ไปห้องน้องไป
ครัวกับตะยานเนาะ
ถามครัว
ห้องน้องไปโอ้เป็นกระโหลงกระเหล่งพ่อแม่วะ
ครัวก็เป็นตะยานนี่ดิ
เนาะมันยืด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 มันเป็นตะคิดแท้นะว่า คันเนี่ย
ใครอยู่นี่เด้อเด่นก็น้องอยู่นี่เด้อ
สอนช่องคนนี่เป็นตะยาน
พอ
เสื่องอีน้ำใสสามชั่วโมงบ่ทันมีเจ้าของมานำ <laughs> เป็นหยังจังบ่มีผู้ดำได้อะแต่แถผู้
เดี๋ยวนี้เรียกปอจะไปเบิ่งพวกคนไทยหน้าเด้อ พวกอาชูอาน้อยไทยหน้าเด้อ
เอ้ย
เอาเขาไว้ตู้ในมันสินะ
มาเบิ่งสามหนุ่มพวกเพิ่นไทยหน้าพี่น้องเอ้ย สามหนุ่มเพิ่นเฮ็ดนะ ไทยหน้า ยังคือให้กูง้อข้วยผ้าเบิดเฮ็ดหน้าจะได้ให้กูง้อข้วยผ้าตะกะเบิดนี่
อินดี้นะให้กล้วยกับอินดี้นะ
บ่ได้เรื่องแล้วพวกเจ้านี่ เฮ็ดหน้านี่บ่ผ่านแล้วนี่บ่ผ่านแล้วนี่ให้ง้อให้ง้อข้วย บ่ผ่านแล้วบ่ได้
ได้กับตีนหวานเนาะ
ง่ายอยู่กับตีนมาก็ยังให้ง้อข้วยผ้าโอ้บ่ได้เรื่อง สงสัยนอนตื่นสวย โอ้เราจะให้พระไทยพากันไทยมัน
เฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดแนวนั้น
มาเป็นแต่ไทยหยะแต่ก็จีไทยหยะเนาะ
ใช้บ่ได้มาใช้ซอยบ่นี่
อืม
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สิมาตำบักหุ่งให้
นี่
อิหยังฮะ
กินบ่
กุ้งกับปลากุ้งกับอันนี้
ปลาหมึกบ่
บ่กุ้งอย่างเดียวกุ้งโลหนึ่งครับมากุ้ง
โอ้จะมาตำวะนี่
ได้ได้จะได้แค่เค็ดนะพวกจะ
โอ้
สบายดี
กินน้ำกันนะ
นึกว่าจะมากินดิบกับตำกับปลาหมึก
ตำตำได้นะ ได้เมื่ออยู่
โอ้ยสบายสำนีโอ้ยสำนีลมมาก้อยบ่ได้น่าสำนีเด้อ
ฮะ
เอาก้อยความถึกสำได้ ไถหน้านี่จับไล่แล่รถใส่เหล็กซองจะหน่อยนี่รถอันนี้มีจักเหล็กสี่เหล็กบ่
มือ สอง
สอง ใส่เหล็กซองโหลดจะหน่อยหัน
เมื่อคืนเนี่ยบนอนปวดประตูบ่
โอ้บ่เป็นหยังสบาย
ให้กินยาไปเบิดซองแพงมาดิ
ไถหน้ามือเดียวมันปวดได้
แล่นแต่บ้านกันยังกลัวหนี
แม่นแหละเคยเน้นเตะบานเนาะมันก็บ่เมื่อยปานใดเคยออกกำลังกาย
ใส่การเฮ็ดหน้านี่ต้องใส่ความทน
เออ
เป็นอย่างเดียวบ่พอต้องความทน
แม่น
เกือบบ่แล้ววานนี่ไทยให้เดียวนะลง อีหลีเลยน้องมันตะบิดแบบว่าโอ้มันคือแดดแห้งอะลิ
เออ
แต่นี้มื้อทำอิฐฮะ
แต่มัน บ่เบิ่งนี่เบิ่งการเพิ่นสิเฮ็ดหยังจะว่านี่
เชียร์ยังนี่เชียร์ยังนี่
เห็ดได้เหยียบไว้แล้วเนี่ย
โอ
โอ้ยใหญ่เอ้ย้ มันบ่ได้ดอก
ว้า เอาจะก็ลองเบิ่งก็เลยเฮ้ย
มันสิอยากให้มันตูดไปนำฮะ จางมันก็บ่ได้
เพิ่นประดิษฐ์ประดิษฐ์ในแอป ทอกแท็ก
เออในแอป TikTok วะ
เออ มา
เห็นเขาเห็นใน YouTube คนแหละเขาว่าเห็นใน
อืม โอ้
สิใส่เลขสามไทยนี่จะเบิ่งนี่นะ
เอาเสือกมากแกมาผูก
เอาอันนั้นคืนเนี่ยมันผืด เออเอา เออ
นี่บ่
นี่หันแหละ
มือแตก นี่
โอ้มันแตกหลายหลายบอนเนาะ
มือแตกหลายบอล มือจับแต่กล้องบัดมาจับรถไถเบิ้งมันนี่เนาะมันต่างกันได้
ต่างกันแหละ
เขาว่าว่าเฮ็ดหน้าง่ายมันบ่ได้ง่ายแล้วเบื่อสิได้
ถูกได้นะ
กินนั่นแหละง่ายเนาะ
กินสบาย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
สูตรได้ผม
นะ
จะเห็นแล้วเขามันใน TikTok เลย บ่ได้
อ่ะ
เขามันใน TikTok
เขามาแน่นี่แต่ว่า เหยียบก็
เชือกสั้นๆเนี่ยเหยียบอะ
ไอ้
เอ้า
เด้อเดี๋ยวก่อนไปเหยียบ
มาทามันใช้แบบรายๆ พอดีตำกินตอนแรกเนาะสบายดี
เมื่อยอยู่ โอ้
เอามันก็บอกเข้าเนี่ย
โอ้เหยียบได้
โอ้
มันมีเมียปีน
แม่นะ
หน่อย เจ๊หน่อย
เออได้เลย
เจ๊หน่อยดอนแน่นี่
คักคักคัก
อ่ามันบอกเขาเด้อต่อเพื่อน
มันมีต่อเพื่องมันไทยยากพี่น้องเอ้ย
หน่อยไม่ได้หน่อย จะได้ไม่นอกนะ
บ่ดอนเกิดไทยหน้าต่อเพื่องนี่โอ้ยลำบากคือยังนี่
ทักกินหน่อยไอ้ก้อยเนาะ
พักพักพัก
โอ้โหยอม
โอ้แกนบ่แกนกับไทยเด้อเนาะบ่มีน้ำกันพากันไทยเด้อ คือบ่บ่มีน้ำคือพากันไทยเด้อ
จัก เอาไปไทยอยู่ไทยเพิ่มคุณเนาะมันจึงมีน้ำเนาะ
เออไทยว่ามันสบายก่อนนะ โอ้หามกุ้งก็ได้ ตำกุ้งใส่กระปุ่นแล้วก็ใส่กุ้งนำเนาะ แซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง เต็มถาดเลย จัดแบ่งให้เอื้อยกับแม่น้ำคิงไงเนาะกับผู้ย่อย นี่เหลือแต่พวก พวกบักเทิกมันมาเลย เจ็ดแปดคน เจ็ดหกเจ็ดคน กำลังไถหน้าอยู่พวก มันติบข่าวมานำเนาะเอาข้าวเย็นเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวเย็นยันพอเพิ่นหิว เดี๋ยวกินแดดกับเสียพาน้องน้ำขิงเมื่อไอ้เนาะเพิ่นก็ไข่พี่น้องเอ้ย ขี้ฮ้อน ไข่เด่นก็บ่อยากม่วนปานใด มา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  กินอยู่บ่กินอยู่บ่ กินอยู่บ่
โอ้ยมาแต่ไสลุงพล
ฮะ
ลุงพลมาแต่ไส
มาแต่กกอกพุ่นแล้ว
มาแล้วคอยอยู่กกตูมนี่นะมุกทหารนี่
เอา เอาลงเอาลงเอาลง
ลุงพลเอายังมาลุงพล
นี่เนาะเพิ่นเพิ่นมาเอาเว้นนี่
สบายดีเนาะ
ครับแสงบ้านหน้า
ลุงลุงพล
คำแสงบานพีนบ่แม่นบ่
ยูทูบเบอร์ลุงพลมันบอลนี่หัน แดงวันที่เป็นที่บาน่าได้ป่ะเนี่ย
ปฏิปฏิ
เอายังมาหัน
ตำ
ตำตำมะม่วง
น่าแตกก็ได้เหียดกินข้าว
เอา
แห้งเฮ็ดเวียกเมื่อยลงไถนาเมื่อย
เอิญ
ตำมะฮุง
ไม่นายมา
นี่น้อย
เอาสู้กันลงนะ ลงไป
โอ้ยไถนาเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
ครับคำแสงกับคำสีเพิ่นมาน้ำหลังเนาะ
กุ้งกุ้ง
สบายดี
อ่ะมาน้ำหลัง
มากินแนวนะ
อืม
โอ้น้ำได้สะ
มาเหาะได้กินเลย
ผู้ใดบ่ทันได้ใช้บ่ให้กินเด้อวะ
น้ำ กินก่อนกินก่อนจะเอามา
ตาสวกแต่เนาะ ไฟต่ำเนี่ย
เรื่องมาน่ะ
ก่อยนะ
โว้ยเป็นตาแสบแต่ลุงพล
สีมือก่อยเอง
ฝีมือลุงพล
อารมณ์สตอรี่ก็ตี้
กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่อ่านข่าวไหมเอาทิปเข่าเพื่อวิ่งไปหิวเข่า
มาโดดทิปเขาฮะ
มา หิวเข่านี่
ทำชีวิตแข็งโอ้หิวเขาแห้งบ่
โอ้จุเข่ากะ
ลงไถนาก่อนตี้
มาติดเตี้ย
กินก่อนจังลง เป็นตาแสบแต่เนาะข่อยเป็นคนกกตูมเด้อ
เตี้ย เข่ากับเขาอุ่น แบบว่าบ่ทันได้ห่อนทำเอามาเด้อเอามาก่อน
เบิ่งสิเบิ่งดู
โอ้หมดแดงเลยเอา
ลงมือได้บ่นี่
เดี๋ยวให้น้อยๆมาถ่ายเดี๋ยวมาลองกับสิเหลือเมื่อเนาะกินเนี่ยก็จะเมื่อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวว่าชิมกันตอนนี้
อืม บ่แล้วกินกันแล้วเว้ย
ไอ้ที่หัน นั่งนั่ง
ไปเมื่อปะค่ำแล้วปะ ตอนนี้กะสิพาน้องน้ำขิงเมื่อนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นไข้
ไข่ซ้ำ
ไปลูกเมื่อเมื่อ จะพวกไข่เบิด
ความปวดมาโอ้ยบ่เอาดวงเมื่อบ้านไปไปว่าว่า
ไปไป
ผมพาน้องสายป่านเนี่ย
หาบ่แน่
โอ้ย
เดี๋ยวมาหานิ้ว
เออ
ให้บ่ได้ดมน้อง
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่บ๊าย
มาบ่หอมน้องซ้ำ
อืม
บายแน่
ไม่ล่ะเออ
บ่อยากให้ไก่ปานใดเดี๋ยวติดไข่
บายแน่ บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
เดี๋ยวไข่
เบิ่งหั่นมันกิ่งยังหอนเด้ออยู่บ่
อ๋ออันแน่
เย็นเลย
หอนหมองคอยังหอน
เอานี่ติดเลย
มื้อนี้ก็เช็ดตัวเลยเด้นี่
เย็นแล้ว เฮ็ดโตนี่
โอ้ย เย็นน่ะเด้เอาผ้าเช็ดเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอื้อนนะลูกบ๊ายบายเอื้อนนะ
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
โอ้ยโชคขี้ผูเฮ้ย
บ๊ายบายเอื้อนเดี๋ยวกิ้งแล้ว
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
โชคขี้ผูวะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยพี่ตาดีอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย
อืม
บ่องขาบ่องแขนเอามาใส่ขาเลย
อืมอันเดียวกัน
เอาของค้ามาใส่แขน
บ่องยังกูก็ว่าบ่องขาเอามาใส่แขนแต่ว่า
มึงบอกว่าป่องแขนเอามาใส่ขาแหละเออ
แม่นบ่
ไปไป
มันขับได้มันบูดบางอย่างนี่มัน
ไปละไปเมื่อไป
ไปดู
ไป
ถือถือมันถือพอดี
ป้าเมื่อปะบ๊ายบายไอ้นิวเนี่ย ไอ้นิวเมื่อเด้
บ๊ายบาย
เอาใส่แขนค่ะ
อบัดเดี๋ยวสิมาเด็ดน้ำไม้เด้
เมื่อกันเด้อน้องชายบ้านเด้
อ
ไป
อ
บ๊ายบายลูก
อย่าไปเศร้าเด้อดอกน้ำพิงเด้อ
บ๊ายบายเอน้ำพิงบ๊ายบาย
เศร้าไข่เด้
ไปพี่น้องไปเมื่อ
เมื่อก่อนบ่นอน
อ
ไข่แห้งหมดเลยหึตอนนี้แม่เขาเถื่อนเลยเนาะ มาดอกมันออกติ เบิ่งหน้าตาก็สิบ่ค่อยสดชื่นปานใด เป็นหนาวมั้ง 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 ยังคือหน้าบูดแท้ อ้าวไผอ่ะ อันนี้จุดดีนะ มันไปไสล่ะ ม่วนบ่ไปหาน้องสายป่านม่วนบ่ ม่วนมาเนี่ยหุ้ยๆม่วนที่เขาว่า ม่วนบ่ล่ะไปหาน้องสายป่าน ฮะ ม่วนบ่พอถาม ฮะ ม่วนบ่พอถาม ฮะ มื้อหน้าจั่งไปอีกเนาะ มื้อหน้าจะเช้าไข่จั่งไปอีกเนาะ <laughs> ไข่ อันนั้นพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราเด้อพี่น้องฝากกันคลิปหน้าให้สิเช็ดตัวให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวสิให้เพิ่นกินยาแล้วก็สินอนพักผ่อน อ้อ สบายดีลูกสบายดีป่ะลูกก่อน ตอนไปยังสบายดีอะตอนมาสบายดีบ่ล่ะ